สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ป้ายาย่านะคะ ที่ส่งกล้วยนะคะ มาให้กับครอบครัวทองเพชรนะคะ เดี๋ยวจะนำกล้วยนะคะ ไปให้น้องทองเพชรนะคะ ได้กินนะคะ ดูโอ้กล้วยหอมมากเลยนะคะ กล้วยหวีใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นของแม่ใหญ่นะคะ เป็นของแม่ใหญ่แล้วก็ห่อเงิน แล้วก็บุญชูนะคะ แล้วก็ควาน แสนคำนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแสนคำนะคะ มาเอานะคะ ลุงศรีมาเอานะคะ แล้วก็ ห่อเงินบุญชูนะคะ อยู่บ้านครอบครัวทองเพชรเลยนะคะ หมดทุกคนเลย ดูนะคะ คุณแม่ทับทิมนะคะ แม่ทับทิมสายโยกโยกอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะนำกล้วยนะคะ ไปให้แม่ทับทิมนะคะ แล้วก็ พี่สีดองเงินนะคะ ได้กินนะคะ ขอบคุณป้ายาย่านะคะ ที่ส่งกล้วยนะคะ มาให้กับครอบครัวทองเพชรนะคะ ขอให้ป้ายาย่านะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนสมปรารถนานะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ เอาพ่อสีดองเงินสวัสดีก่อนเลยเร็ว โอ้ดูนะคะพ่อสีดองเงินสวัสดีเสียงดังมากเลยนะคะพ่อสีดองเงินนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปให้แม่ทับทิมนะคะ ได้กินนะคะ เอาทับทิมสวัสดีก่อน ทับทิม จ้าก่อนโอ้ดูนะคะ เสียงเพราะจังเลยนะคะ แม่ทับทิมนะคะ ดูนะคะน้องต้นอ้อยืนอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะนำไปให้น้องต้นอ้อนะคะ ได้กินนะคะ ดูคุณพ่อก็ยืนโยกอย่างเดียวเลยนะคะ คุณพ่อนะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่ใหญ่ก็จะเอาไปให้น้องต้นอ้อนะคะ ได้กินนะคะ ต้องผ่านแม่ทับทิมก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปนะคะ ต้องผ่านแม่ทับทิมให้แม่ทับทิมกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องผ่านด่านก่อนนะคะ แล้วก็ไปให้น้องต้นอ้อนะคะ ต้นอ้อยืนอยู่ด้านหลังนะคะ เอาต้นอ้อสวัสดีก่อน สวัสดีป้ายาย่าก่อนเลยเร็ว ดูนะคะ เสียงเพราะมากเลยนะคะ โยนไปให้กินนะคะ เพราะว่าดูนะคะแม่แม่จ๋าดูพื้นที่นะคะ ให้น้องต้นอ้อนะคะ มาอยู่ในโรงช้างนะคะ ดึงท่อแตกเลยนะคะ น้ำเต็มเลยนะคะ ผลงานของน้องต้นอ้อนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเอาไปให้แม่ ให้น้องทองเพชรนะคะ ให้กล้วยนะคะ ของป้ายาย่านะคะ ที่ส่งกล้วยนะคะ มาให้ กับน้องช้างนะคะ ได้กินหมดทุกเชือกเลยนะคะ ต่อไปจะเอาไปให้น้องทองเพชรนะคะ น้องทองเพชรก็อยู่ด้านนี้นะคะ น้องทองเพชรนะคะ ทองเพชรต้องกินเป็นหวีเลยนะคะ หวีใหญ่ๆเลยนะคะ น้องทองเพชรนะคะ เพราะว่ากินเยอะเลยนะคะ ตัวเล็กแต่กินเยอะนะคะ เอาทองเพชรสวัสดีก่อน สวัสดีแม่แม่ FC ก่อน สวัสดีป้ายาย่าก่อนเร็ว โอ้เสียงโอ้สวัสดีครับ ผมได้กินแล้วครับ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยครับ ขอบพระคุณครับ ป้ายาย่าครับ ดูนะคะ โอ้ย ได้กินแล้วก็อร่อยจังเลย น้องทองเพชร เดี๋ยวก็จะพาน้องทองเพชรนะคะ เล่นสระน้ำนะคะ รอน้องต้านะคะ น้องต้าตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ อาบน้ำเสร็จก็จะพาน้องทองเพชรนะคะ เล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำอยู่ที่สระของน้องทองเพชรนะคะ อาบน้ำเสร็จก็อยู่ตรงนี้นะคะ เอายกล้อยัง ยกสูงยัง ยกสูงก่อนเลยแล้ว ยกสูง สูง ยกสูง สูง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 เอาโชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์แล้วยัง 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 ร้องกินอย่างเดียวเลยนะคะ น้องทองเพชรนะคะ เพราะว่าหิวมากเลยนะคะ หิวแล้ว หิวแล้ว ตอนไหนจะให้ผมกินครับ ผมหิวแล้วครับ ไปแล้วนะคะ ไปหาพี่สมหวังแล้วนะคะนู้ยหันหน้าไปหาพี่สมหวังแล้วเห็นพี่สมหวังเดินมานะคะ แฟนพี่สีดอเงินนะอ้น แฟนพี่สีดอเงินนะคะ พังสมหวังนะคะ ท้องได้1 ปีนะคะ แล้วก็ตกลูกนะคะ ลูกก็เสียชีวิตนะคะ พังสมพรก็มาอยู่บ้านแม่ใหญ่นะคะ อยู่ด้านหลังบ้านแม่ใหญ่นะคะ ถมอยู่ตรงนั้นนะคะ ถมอยู่ที่สวนนะคะ ทองเพชรก็หิวอีกแล้ว ทองเพชร <laughs> หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาไปดูพ่อสีดอเงินนะคะ สงสัยพ่อสีดอเงินนะคะ โอ้พาแม่ทับทิมอาบน้ำแล้วนะคะป้าแม่โอ้ยดูนะคะ นอนแล้วอุ้ยนอน นอนเล่นอย่างเต็มที่เลยนะคะ อ้าวอาบน้ำรอบ3นะคะแม่ทับทิมนะคะเพราะว่าอากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนอบอ้าวนะคะเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็เดินไปหาพ่อสีดอเงินโอ้ยแม่ทับทิม หันหลังไปหาพ่อสีดอเงินแล้วทำอะไรเนาะน่ะ ไปถูบ่ โมเมนต์ไปถูบ่น่ะ ไม่อยากอาบน้ำแล้วนี่แม่ทับทิม เดินไปหาพ่อสีดอเงินสงสัยไม่อยากอาบน้ำแล้ว หนูไม่อยากอาบแล้วหนูไม่อยากอาบแล้ว หนูหนาวแล้วลมมาแล้ว ไม่อยากไปเลยนะคะอยากไปกับพ่อสีดอเงินนะคะโอ้ย ยืนอย่างเดียวเลยนะคะ อ้อนแล้วนะคะอ้อนพ่อสีดอเงินแล้ว ไม่อยากไปแล้วไม่อยากไปแล้ว คันแล้วอยากถูแล้ว พ่อหอยก็จะพาน้องแม่ทับทิมนะคะออกเดินเล่นนะคะ อุ้ย ตกใจอะไรนั่น พ่อสีดอเงินตกใจแล้วไปแล้วนะคะจะพาออกไปเดินเล่นแล้วนะคะ
ครับผมก็ต้องไปแต่ละเชือกนะครับ
ออกไปเดินเล่นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
บ๊ายบายเอาทุ่ง
บ๊ายบายไปแล้วนะคะแม่ทับทิมไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายทุ่ง
ตอนนี้บุญชูก็มาเอาเรียบร้อยแล้วนะคะตัวใดก็เอา2อันเลย2ถุง
อันไหน
แมน
ที่กันเลยบ่
แมนคือกัน
อันนี้ยังกระสุกว่ะ
2ถุง
สองถุง
แมน ต้องอยู่ไกลๆนะคะเพราะว่าแม่ใหญ่นะคะกักตัวนะคะตอนนี้นะคะ
ตาก็ติด แล้วตาไหว
ไม่ติด
ตาไหวไม่ติดโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะลุงศรีก็มาเอาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณป้ายาย่านะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะลุงศรีไปแล้ว
มากันเป็นลูก
ในคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย